แม้จะรักษาศีลถึงร้อปีก็ไม่เท่ากับการทำสิ่งนี้นั่นคือการเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญที่ถือได้ว่าบุญบาร,รมีมากที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนาเพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้วา่าแม้จะรักษาศีล227ข้อไม่ให้ด่างพร้อยถึง100ปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนาแค่ช่วงไก่กระพือปีหรือแฉกกระดิ่งหนูไม่ได้การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือหนึ่งการทำสมาธิด้วยสมถะภาวนาเป็นการกำหนดลมหายใจเพื่อให้จิตใจสงบนิ่งไม่วางแวกไปที่ไหนซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบและวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำนั่นก็คือการนั่งสมาธิเพื่อกำหนดดูลมหายใจทำให้จิตใจนิ่งและสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกวิธีที่2การเจริญปัญญาสำหรับการเจริญปัญญาจะไม่เหมือนกับการทำสมาธิเพราะการเจริญปัญญาไม่ใช่ทำให้แค่จิตตั้งมัน่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นการคิดไตร่รวญ เพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิทธิ์ไม่เที่ยนแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพผลของการเจริญสมาธิและปัญญาจะทําให้พบกับความสุขอย่างละเอียดเพราะไม่ใช่แค่ความสุขทางกายสามารถแบ่งความสุขออกได้เป็นสามขั้นดังนี้ 1. ความสุขในปัจจุบันเมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องตน้น เมื่อใจปล่อยวางและผ่อนคลายกับเรื่องต่างๆจะเกิดเป็นผลบุญขึ้นในใจทำให้ใจรู้สึกเป็นสุขไม่ว่าจะยามหลับหรือ,อยามตื่นไม่ว่าอาริยบทไหนๆก็มีความสุขทั้งสิ้นสุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว 2. ความสุขในโลกหน้าเป็นความสุขระดับขั้นต่อไปเมื่อหลาลัาจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสเบรยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขยิ่งขึ้นนั่นเป็นผลมาจากความใสของจิตที่ก่อนจะมีจิตที่ผ่องใสเป็นสุขแต่ในทางกลับกันถ้าจิตขุ่นมัวเป็นทุกข์ก็จะไปอยู่ในภพที่เป็นไป,นปนตามหลักแห่งกรรมสามความสุขอันเป็นน,นิพพานเมื่อเราหมั่นเพียรและฝึกฝนจเจริญภาวนาจนสามารถดุพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบัน เขาจะทำให้ถึงพระนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว้ายายเกิดใหม่ในวัฏฏะสงสารอีก